สวัสดีค่ะทุกคน ฝนจาก Fon Gaming นะคะ วันนี้นะคะตามชื่อปกเลยเรากลับมากับลงทุนในแร็ค EP ที่ 3 นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะวันที่ 21 กันยายนเนี่ยเขาก็ได้อัปเดตนะคะ การ์ดใหม่ใส่ OCA และ MCA นะคะ ซึ่งเราก็มีแต่คนทักมาบอกว่าคุณฝนเปิดเร็วไปอ่ะเขาอัปเดตซึ่งการ์ดใหม่มันแบบเลิศมากจริงๆ คือมันมีการ์ดดีๆ การ์ดแพงๆนะคะ ที่เพื่อนๆเฝ้าตามหากัน อย่างเช่นใน OCA เนี่ยก็มีการ์ด Wanderer เขียว ม้าขาว คาริสเบิร์ก อยู่ใน MC เอ้ย อยู่ใน OCA ธรรมดาด้วย แล้วใน MCA เนี่ยนะ มันมีการ์ดที่ฝนใฝ่หามาตลอดนะคะ แต่ราคามันแพงเกินไปก็เลยไม่ได้ใส่นะ หรือการ์ด DY นั่นเอง การ์ด DY เนี่ยมันจะช่วยเพิ่ม damage เวทธาตุธรรมดานะคะ ซึ่งแม้เวทของเราเนี่ยมันเป็น damage เวทธาตุธรรมดา แต่ในขณะเดียวกันนะคะ แทนที่ราคาการ์ด DY มันจะลงเนี่ย ชาว Warlock นะคะ ก็ได้ buff นะคะ จากการ rebalance ที่ผ่านมาทำให้มีคนที่มาเล่น Warlock สาย Comet กันมากขึ้น ทำให้การ์ด DY เนี่ยกลายเป็นที่ต้องการของตลาด ซึ่งไม่รู้ว่าราคาจะลงไหมหรือจะขึ้นไหม แต่ที่แน่ๆนะ เรามาลุ้นเปิดเองดีกว่า แต่ต้องบอกก่อนว่าด้วยความที่ว่ามันเป็นช่วงใกล้สิ้นเดือนเนาะ ฝนก็ตังค์จะหมดเหมือนกัน <laughs> นะคะ เราก็เลยวันนี้เรียกได้ว่ามาเปิดลอง rate ดูแล้วกันนะ ฝนก็เลยซื้อมาแค่อย่างละ100เล่มนะคะ ไม่รู้ว่า จะ work หรือไม่ work ยังไง ตอนแรกฝนคิดว่าการ์ดพวกนั้นมันจะมาแบบกิจย่อยการ์ดซะอีกนะ เราก็แบบโอ้โห เราก็มีการ์ดนะคะ ถ้าใครดูคลิปรอบที่แล้วนะคะ เดี๋ยวขึ้นคลิปไว้ให้นะ โอ้โห เรามีการ์ดดองไว้อย่างเยอะเลย เรากะว่าถ้าเกิดมันมีกิจย่อยการ์ดมานะ เราจะเปิดแบบรัวๆเลย เอ้ย เราจะแบบเอาไปย่อยรัวๆนะคะ แล้วเราก็จะมาเปิดกัน แต่ว่าอันนี้นะ มันเป็นอัปเดตเข้า OCA กับ MCA เลย จริงๆมันดีกว่านะ เพราะว่ามันสามารถหาได้ตลอดแล้วหลังจากนี้ แต่ที่แน่ๆเขาก็บอกว่าการ์ด DY มันก็ไม่ได้ออกง่ายนะเธอ มันก็ rate เท่า Immortal Wingod นะเธอ โอ้โห แต่ก็ออกมา2ใบแล้วนะ ในเซิร์ฟเวอร์ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าฝนจะสามารถ ได้การ์ด DY มาไหม โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่ OCA ก่อนนะคะ โอกาสอัลบั้มเนาะ เราก็จะลุ้นเป็นการ์ดทั่วไปก่อน ซึ่งการ์ดทั่วไปก็ฝนคิดว่ามีราคา แล้วก็ตอนนี้นะคะ ราคา to the moon มาก หลังจากประกาศว่ามีการอัปเดตนะ ราคา OCA เนี่ย จากที่ฝนได้มารอบที่แล้วเนาะ อยู่ที่เล่มละ 80,000 90,000 เซนี ตอนนี้ขึ้นไปที่ 170,000 ส่วน ราคาของ MCA เนี่ย ก็จากเล่มละแสนเซนีแถวนี้นะคะ ตอนนี้ขึ้นไปเป็น 250,000 270,000 แล้ว ซึ่งฝนเองก็ได้มาที่ 270,000 เหมือนกัน ก็บอกเลยว่าราคาเอาเรื่องอยู่นะ แต่ก็นั่นแหละเรามาสนุกสนุกกันนะคะ เราก็จะมาเปิดกันอย่างละ100เล่มเศษๆ คือฝนซื้อมาอย่างละ100แหละ แล้วก็มีในคลังนะคะ มี MCA 2 เล่ม แล้วก็มี OCA อีก27 เล่มโดยประมาณเนาะ ก็ลุยเลยดีกว่า MCA 100 เอ้ย OCA ก่อน 127 เล่มแรกนะ ไป เวนาตุ ซาเวด สโกกู โดเซรา ซัคคิวบัส เอเลเมส เอ้ย เอเลเมส นี่ มันคือการ์ดแลบใช่ไหม แต่ว่ามันกากอะ critical บวก10ต่อกึ่งมนุษย์อะ ฮึ โคบอลิด <laughs> ไอ้น้อง โจมตีโคบอลแรงขึ้น 30% ไม่เอา Corrupted String นี่ การ์ดใหม่ เฮ้ย แต่มันเป็น Corrupted String อะ มันไม่ใช่ Corrupted Banner อะ เกือบแล้วนะ นี่เราเฉียดได้ทุนคืนแล้วมั้งเนี่ย 20M มั้งตอนเนี้ย ออกซอมบี้ ทาทาโช บาเดียมโกเลม ฮอร์เน็ต แมกมาลิง รูท รูทนี่การ์ดอะไรอะ ฮะ เราได้รูทติดกัน2ใบเหรอ ฝนคิดว่าของเต็มซะอีก อ๋อ น้องในนิเพมนะคะ ลิกิตคาโฮ บูอาคิลุส เพนเซอร์กอบบิน แมกมาลิง เลดนอเลียส ซอมบี้สลัชเชอร์ ดาร์คพรีส โอมิเนสฟีเซอร์ นี่มันในดันเต่าปะ ไม่รู้ว่าใช่ที่อยู่ในดันเต่า Illusion หรือเปล่านะ แต่เหมือนการ์ดของ Illusion จะมาออกด้วยดังนั้น ทุกอย่างน่าจะง่ายขึ้นนะคะ อะไรเนี่ย สมิตาบัฟฟาโลแบนดิต เฮ้ย อันนี้การ์ดของฝั่งล็อกลิด ว้าว มีใครใช้ไหมอ่ะ ก็ต้องลองดู ดรอป โอ้ เฮ้ย แต่ว่ามันเหมือนเป็นการ์ด gen ใหม่เยอะกว่าเดิมนะเนี่ย อันเนี้ยกับการ์ดจากแมกมา เฮ้ย ดูเราก็ได้การ์ด gen ใหม่เยอะนะ ฮะ ตัวอะไร ตัวอะไรก่อน ไอตัวนี้ดันไหนวะเนี่ย <laughs> แต่ว่าเอาเป็นว่าคุณสมบัติมันกากนะ <laughs> ถือว่าการ์ดใหม่เยอะอยู่นะ เลนเนอเรียส ลูนาติก ฟีเมลตีฟ ไม่น่าทักเลยการ์ดเก่ามารัวๆเลยคาโฮ เฮ้ย อันนี้มัน อ๋อ มันเป็นอาร์เชอร์ใช่ไหม เฮ้ย การ์ดปลาไหล มันคือการ์ดปลาไหล มันออกจากใน OCA ด้วย ซึ่งตอนนี้กำลัง เขาเรียกอะไร กำลังเป็นที่ต้องการมากเลย เฮ้ย พออัปเดตใหม่แล้วฝนว่าของมันก็ดีเหมือนกันนี่นะ <laughs> พีเทิล พีเทิลเนี่ยเคยเป็นการ์ดยอดฮิตอยู่นะ แต่ว่าฝนไม่แน่ใจว่าตอนนี้ยังมีใครใช้ไหมนะ แต่ฝนคิดว่าอาจจะพอขายได้อยู่น้องพีเทิล แต่การ์ดดันเต่ามารัวๆเลย เบลล่าตัวอะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้ของสายไฟแดนนะ ฝนว่าก็อาจจะมีคนใช้อยู่นะ มันมีพวกแบบดัน 16.1 16.2 17.1 อะไรพวกนี้เข้ามาด้วยนะใน OCA ซึ่ง คราวนี้เราเปิดลุ้นจาก OCA ได้เลยอะ Chaotic Mantis แม่ ถูกดันแต่ผิดตัวนะ เราน่าจะอยากได้ Chaotic Acolyte เฮ้ย Chaotic Bafo Junior มาต่อเลยอะไรก่อน <laughs> ดูดิ Chaotic Bafo Junior นะคะ แล้วก็วูทัน อันนี้น่าจะเป็นตัวเก่านะ ไม่ใช่ตัวใหม่ เฮ้ย คุณจะวูตันชูเตอร์2ใบติดกันไม่ได้นะ คือเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยว เมื่อกี้เราได้ดันไอ้ดันบาโฟติดกัน2ใบ แล้วก็เราก็ได้ดันลิงติดกัน2ใบให้ตายเถอะ ซีโดรา ซีโดรา เอ้ย อันนี้การ์ดน้องปลาหมึกนะ เพิ่ม crit damage ขึ้น 15% กินไมเดน โอ้โห แมนดากอล่า อะ ตัวอะไรอะ แมนนาแก้ว ฟื้น SP 1 ทุกการโจมตี ตัวอะไรอะ ใครรู้บ้างว่าอยู่ดันไหน คอมเมนต์ทิ้งไว้หน่อยนะ มานานาแก้ว เอ๊ะ ฝนไม่คุ้นตัวนี้เลยอ่ะ มันไปอยู่ในดันไหนเนี่ย แล้วมันดีด้วยนะ ทุกการโจมตี เฮ้ย มันเวทได้ป่าวะ ถ้าเวทได้นี่แมวยิ้มเลยนะ 1 SP ทุกการโจมตีเนี่ย บัฟหน่อย บัฟหน่อย เหลืออยู่ 50 เล่มแล้วนะคะ เฮ้ย แต่รู้สึกว่าเปิดรอบนี้เทียบกับรอบที่แล้วอ่ะ มันได้ลุ้นมากกว่ากันเยอะเลยนะ รอบที่แล้วมันแบบต้องหาการ์ดไม่กี่ใบในบรรดากองเกลือ แต่อันเนี้ยรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย มีการ์ดใหม่ๆน่าสนใจที่น่าจะพอมีราคาเยอะขึ้นเยอะเลย เอาไปต่อ โซเดอร์ โนวิดบอลลี่ เดี๋ยว เอ็งอยู่ในการ์ดด้วยเหรอ เอ็งอยู่ในนี้ด้วยเหรอ วอร์มเทล สกอร์เปียนคิง เอ้ย อันนี้การ์ดที่คุณอะไรได้นะ บูเฮด เฮ้ย เราได้การ์ด Giffen Magic Tournament มาแล้ว1ใบนะ แต่ว่าอันนี้ยังไม่ใช่ DY ไม่รู้ DY ออกใน OCA ด้วยหรือเปล่านะ Headless หมู ม้าหัวขาดอะทุกคน เฮ้ย รอบนี้ฝนว่าเราไม่ขาดทุนเท่าไหร่นะ รอบนี้เราดูได้อะไรหลายๆใบอยู่นะ Ancient Static Golem ก็อาจจะพอใช้ได้ West Stoop อุ้ย การ์ดใหม่ๆ การ์ดใหม่ๆมันเยอะอยู่นะ สโกกูพาซิลิโอ สตีฟ Ancient Trijon โอ้ แต่สตีฟตัวนี้ไม่น่านะ แต่ก็ไม่แน่ มันเพิ่ม damage แอคบูมแมลงอ่ะ อาจจะมีคนใช้ โอ้ เฮ้ย Skeleton General อันนี้ใส่ Insect นะคะ ไว้เก็บเวล Insect เฮ้ยโช Furious Ice Titan Card เดี๋ยว อุ๊ย ไม่ใช่ Furious Gazeti อะ ถ้า Furious Gazeti เนี่ย เราจะได้การ์ดกันไกลนะคะ ที่ตอนนี้อยากได้เอามาใช้วอลเหลือเกิน ก็แต่อันนี้ก็น่าจะโอเคมั้ง แองกราแมนติส โอ้โห ถ้าสมัยก่อนนะฝนรวยไปแล้วใบนี้เคยแพงนะคะ ตอนนี้ไม่รู้มีใครใช้หรือเปล่า <laughs> เป็นการ์ดใส่ส่วนหมวกนะ แล้วก็เพิ่ม critical damage ทุกหนึ่งการอัปเกรดด้วย ปิกกี้เอก โจ๊กเกอร์ เอ้ย โจ๊กเกอร์ เอ้ย โห ชื่ออะไรเนี่ย Elite Shotgun Buffalo Bandit อันนี้ก็การ์ดจากล็อกลิดนะคะ ก็น่าจะสาย Rebellion อาจจะตามหาอยู่ โจ๊กเกอร์นี่เป็นการ์ดที่ก่อนหน้านี้โดนแบนเนาะ แล้วก็เพิ่งกลับมาให้สามารถใช้คุณสมบัติได้เนาะ เฟบี้ เฟสวอร์มเอก หุย การ์ดดันหนอน เฮ้ย อันนี้มันเหมือนจะเป็นของดีนะ แต่ว่าฝนว่าถ้าจะดีกว่าน่าจะต้องเป็น Face Warm Lava นะ อาฮิ ตัวไหนเนี่ย <laughs> น้องโนวิด กิฟเฟนเมจิกทัวร์นาเมนต์อีกตัวนะคะ น้องน่ารักออก เคโอติก มาจะครบดัน มาจะครบดันบาโฟแล้วนะคะ ค่ะ ขาดแค่ โกสติ้งที่อยากได้ แล้วก็ขาดแค่น้อง เคโอติก อะโคไลนะ ถ้าได้นี่กรี๊ดเลยนะ <laughs> สกายพีทิส ฟามิล่า บิ๊กเบล แม็กมาลิง คอร์ปาร่า ตัวอะไรไม่รู้ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวมาดูจะหมดแล้ว โนวิดการ์ด ฟรีเซอร์ เคโอติกไซวินเดอร์ เราจะครบแล้ว เราจะครบแล้ว เคโอติกไซวินเดอร์นะคะ เราจะครบดันบาโฟแล้วทุกคน <laughs> อันนี้ตัวอะไรอ่ะ หลัง พลังโจมตีเวทต่อศัตรูธาตุวอเตอร์ 3% เอาไว้ตีเอ็ดด้าได้อยู่มั้ง แต่ว่าไม่น่ามีใครใช้นะ มันไม่ค่อยครอบจักรวาลน่ะ เวลาเราจะใส่การ์ดทั้งทีใช่ป่ะ เรามักจะใส่ให้มันครอบจักรวาลไว้ก่อนน่ะ เหลือเล่มสุดท้ายไป Corrupted Relic ทำไมไม่เป็น Corrupted Wanderer เธอ โธ่ คิดว่าจะได้ปิดสวยๆ ได้การ์ด Corrupted Relic สักใบนะ แต่ว่าไม่ได้นะ เอ้ย ได้ Corrupted Wanderer สักใบนะคะ แต่ได้เป็น Relic มาแทน เอามาดูคร่าวๆแล้วกัน ข้างบนมันน่าจะเป็นการ์ดเก่าเนาะ ซึ่งการ์ดใหม่ที่เราได้เนี่ย โอ้ ตั้งแต่ Corrupted Relic นะคะ Corrupted Sidewinder Big Bell Chaotic ช่างมันเถอะ เอาเป็นว่านะ ก็ดันใหม่ๆนะคะ ลง OCA หมดแล้ว แล้วฝนคิดว่าเขาให้เรทของการ์ดดันใหม่ค่อนข้างเยอะอยู่นะ นะคะ เพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ ฝนว่า OCA ตอนนี้น่าเปิดเลยแหละ ด้วยราคาด้วยอะไร OCA ตอนนี้คุณซื้อมาลุ้นได้เลย แล้วก็มีการ์ดแพงๆนะคะ ให้คุณลุ้น เช่นการ์ด Ark Elder เช่นการ์ด Corrupted Wanderer นะคะ พวกนี้ก็สามารถลองมาหาดูกันได้ โอเค เราจบแล้วนะคะกับฝั่ง OCA เราจะไปต่อกับ MCA กัน เฮ้ยเดี๋ยวนะฝนอยากได้การ์ด DY อะแต่ว่า <laughs> ฝนก็ไม่คิดว่าการ์ด DY มันจะออกง่ายหรอกนะ แต่เราก็ต้องเชื่อมั่นในดวงเราสิใช่ไหมน้องเอ็กลิง Desperado of Thanatos <laughs> มาใบแรกก็ลูกน้อง Thanatos เลย เราเปิดรัวไปเลย10เล่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอ้ การ์ดใหม่เยอะอยู่ แต่ว่า Thanatos อีกแล้ว <laughs> โอบารอนเก่า คาสะเก่าไหม เฮ้ย คาสะออกจาก MCA เหรอเนี่ย เพิ่งรู้เหมือนกัน อันนี้บารอนเนต ไฮโดรเลนเซอร์นะคะ มังกร3หัว เกลือหมดเรียบ <laughs> 10 เล่มเกลือนะคะ เราค่อยๆไปต่อกัน โอมาควิสตัวใหม่เหรอ ทำไมฝนชื่อไม่คุ้นเลยอะ ธานาทอส ไฮโดรเลนเซอร์ เดี๋ยวเราได้มังกร3หัวมา3ใบแล้ว ขอ ออกมาเดวิงทีเดียวแบบชื่อขึ้นเลยได้ไหม <laughs> กริฟฟอนนะคะ โบแกเดียน โอบารอน บารอนเนต สลาแมนเดอร์ มิวแทนดากอน โกสคาราบ้า เฮ้ย โกสคาราบ้าออกจากที่นี่ด้วยเหรอ ลูโด มันออกทุกตัวที่เป็นมินิจริงๆเหรอ ลูโดนี่ตัวไหนเนี่ย เพิ่งเคยเห็น เมื่อได้รับการโจมตีทางกายภาพมีโอกาสที่จะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่เป็นระยะเวลา 3 วินาทีเพิ่ม เอจิ บวก 44 อยู่ในสถานะ เอนรู แต่ว่าจะเสีย SP 40 ในขณะเดียวกัน ไม่รู้จะมีใครใช้ไหมนะ โห แต่ว่ามันเพิ่มมาเยอะเลยนะ การ์ดหน้าตาใหม่ๆเยอะมาก แต่ว่านั่นแหละฮะ มันคือกองเกลือ <laughs> เฮ้ย อันนี้สิงโตที่ทำ quest อีเดนนะ แต่ผลคิดว่าไม่น่ามีใครใช้ โอ้โห มิสเตเลียน สเกลโก โกติ้ง มาสเตอริง โอ้โห ถ้าสมัยก่อนโกติ้งคงดีใจอะนะ แต่ตอนนี้ไม่ ที่น่าสนใจมี Infinite Vocal แต่ โอ้โห เปิดคุณสมบัติมาฝนว่าก็ดองคังว่ะ ไม่น่าใช้นะ <laughs> โอเค เต็มแล้วนะคะ มันดูไม่ค่อยนี่เท่าไหร่อ่ะ สเกลโกเดม เราไปเปิดใกล้ๆกิฟต์ธานาโทสมาแล้วครับ โทส ไฮโดรเลนเซอร์ เราไปเปิดตรงแบบไอ้กิฟเฟนเมจิกทัวร์นาเมนต์ดีกว่า เผื่อเราจะแบบเรียกวิญญาณน้องดีวายออกมา นี่ NPC DY อยู่ตรงนี้นะครับ คุณดาวิงครับ ขอการ์ดหน่อยครับ นะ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  <laughs> แกเลียน คิเมล่า โบแกเดียน โอมาควิส เชลเตอร์ วูฟโทส อะไรเนี่ย ทำไมมันยับขนาดนี้ ขอการ์ดหน่อยครับ โอดูก เดอ <laughs> โลทาทาทอส กาเลียน โทส <laughs> อะไรเนี่ย มาสเตอร์ลิง ไฮโดรเลนเซอร์ ดากอนไฟ โห เปิดในนี้ทำไมรู้สึกดวงมันยับกว่าอีกอะ เราไปลงทะเบียนแล้วก็ให้น้องโนวิดมาตบเราดีไหม <laughs> ลงทะเบียน ใช่ เอาการ์ดมา เอาการ์ดมา <laughs> มันให้การ์ดเมกาบอลวูฟ แล้วเราจะฆ่าตายไหมเนี่ย ใส่ชื่อลงไป เราไปนั่งเปิดการ์ดในสนามกับอีก15เล่มสุดท้ายนะทุกคน น้องอาชิ เราได้การ์ดเจ้าแล้ว คาสะ สอดแกเดียน มิวแทนดากอน ไฮโดรเลนเซอร์ ไฮโดรเลนเซอร์ คือฝนว่า MCA อะเกลือกว่า OCA อีกนะ OCA มันยังมีให้ลุ้นอะ หมดแล้ว หมดจริงนะคะ ฝนว่าการ์ดของ MCA อะเกลือ มันคือเกลือเลยอะ มันไม่มีใครใช้เท่าไหร่อะ มันมีคนใช้อยู่ไม่กี่ใบนะ ถ้าไม่ออก DY อะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบยับยับอะ แต่ว่าฝนว่าของฝั่งไอตัว OCA เนี่ย มันยังมีการ์ดหลายใบนะคะ ที่ได้ลุ้นแล้วก็ได้ใช้ แต่ว่าแน่นอนว่ามันไม่ได้เพิ่มมาแต่การ์ดดีๆ มันเพิ่มการ์ดเกลือเข้ามาด้วย ซึ่งเท่าที่ฝนเปิดไปเนี่ย ก็ฝนคิดว่าน่าจะพอขายคืนทุนได้ระดับหนึ่ง แต่ว่าน่าจะไม่ได้กำไรนะคะ รอบนี้ เดี๋ยวลองไปดูกันกับการ์ดแปลกๆนะคะ ที่ฝนได้มาเนาะ อุ้ย มีคนเปิดได้ Dark Face Worm การ์ดอะ <laughs> คือถ้าประกาศได้ของดี เอ้ย ถ้าได้ของดีเนี่ย ชื่อมันจะขึ้นด้วยนะ เอ้ย เดี๋ยว Critical Thinking มันใช่ตัวคุณต่างปะ เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ แต่เอาเป็นว่านะคะ คลิปนี้เราก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมมากเลย ก็ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดถูกใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ แล้วก็ไปละ เจอกันคราวหน้านะคะ เราจะมาเกลือโชว์กันอีก <laughs> เราจะมาเปิดโชว์แล้วก็ได้ของแรมาโชว์บ้างดีกว่านะ เราจะบอกว่าเราจะมาเกลือกันอีก มันก็แบบเป็นการแช่งตัวเองไม่ได้ไม่ได้ <laughs> โอเคค่ะ ไปละ บ๊ายบาย